ครับ
ค่ะข้าวเกรียบค่ะ อร่อยค่ะ หาทานม้วนผักหวานค่ะอันนู้น
อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นน้ำผักหวานนะครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวผักหวานนี่ผักหวานกำลังมาชิมนะครับ เราก็มาเยี่ยมชมนะครับที่นี่นะครับ ก็
ขึ้นบ้านต้นไม้ได้นะพ่อ
บ้านต้นไม้นี่ก็อันนี้ก็เป็นสวนผักหวานนะครับ ของผอ.ป๊อกนะครับ ก็ รอบๆก็จะเป็นผักหวานกับทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือ แล้วก็แปรรูปแล้วก็ขายจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์นะครับ กิ่งนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ3 ห่อ 100อันนี้ก็เป็นข้าวเกรียบผักหวานนะครับ
ค่ะข้าวเกรียบค่ะ อร่อยค่ะ หาทานยากค่ะมีที่
แล้วไม่ไปไทย
เดียว
อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นน้ำผักหวานนะครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวผักหวานนี่ครับ อันนี้จะเป็นเกาเหลาผักหวานกำลังมาชิมนะครับ มาชิมนั้นก็คือเนี่ยผอ.ป๊อกนะครับ
แล้วก็ถ่ายไล่เลยครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นผัดน้ำมันหอยนะครับ ผักหวานนะครับ
ว่าเบื่อนะพี่แบงค์นั่น
นั่นไงบอกแล้ว